ครอบครัวลูกเป็นคนไทยเชื้อสายจีน คุณพ่อคุณแม่อพยพมาจากเกาะไหหลำ เมื่อ 65 ปีที่แล้ว ท่านทั้งสองประกอบอาชีพในเมืองไทยอยู่หลายแห่ง สุดท้ายได้หลัก <laughs> ปักฐานอยู่ที่กรุงเทพ มีลูกด้วยกันทั้งหมด 7 คน หญิง 6 ชาย <laughs> คุณพ่อมีอาชีพค้าขาย ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่รู้เรื่องการทำบุญในพุทธศาสนา แต่เคร่ง ในการนับถือศาลเจ้า เพราะได้รับการแนะนำถ่ายทอดมาอย่างนี้ ต้องฆ่าไก่ไหว้เจ้าเป็นประจำ วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังค้าขายก็เกิดเป็นลมล้มลงอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว ผู้พบเห็นเหตุการณ์ได้นำคุณพ่อส่งโรงพยาบาล ผลการตรวจพบว่าท่านเป็นอัมพฤกษ์ ต่อมาก็เป็นอัมพาตนานกว่า 10 ปีเนี่ยทุกอย่างมีเหตุทั้งนั้น จึงเสียชีวิตรวมอายุได้ 65 ปี พี่สาวคนโตก็ได้สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวโดยจารึกชื่อท่าน พร้อมกับสร้างเสาแก้วอุทิศบุญไปให้ท่านแล้ว ตัวลูกเป็นลูกคนที่สอง คุณแม่เล่าว่าเมื่อท่านเริ่มมีอาการปวดท้องที่จะคลอดลูก คลอดตัวลูกนั้น เธอบรรยายเนี่ยความเจ็บปวดได้รุนแรงเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนแทบจะทนไม่ไหว มีอาการตัวชา มือสั่น เท้าสั่น ทั้งเจ็บทั้งปวดทุกข์ทรมานมาก ตั้งตะเกียกตะกายพาตัวเองออกจากบ้าน ทั้งคลาน ทั้งเดิน อย่างโซซัดโซเซ เพื่อไปเรียกรถมอเตอร์ไซค์3 ล้อ นำตัวท่านเองส่งโรงพยาบาล พอรถ3 ล้อมาถึง คนขับก็รีบกระโดดออกมาพยุงคุณแม่ขึ้นไปบนรถ3 ล้ออย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันเหงื่อการก็เริ่มไหลออกมาอย่างมากมาย ตัวลูกก็ หลุดออกมาคลอดบนรถ3 ล้อนั่นเอง <laughs> ก็พอดีกับรถสามล้อก็ ถูกต้องจ้ะ <laughs> เอ๊ะทำไมเก่งอย่างนี้ <laughs> จอดสนิทเทียบท่าหน้าโรงพยาบาลพอดีเลย ความเจ็บปวดก็ ค่อยๆทุเลาลง คุณแม่จึงอุ้มลูกทั้งที่เปรอะเปื้อนเลือด เข้าไปตัดสายสะดือในโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย เมื่อลูกเติบโตขึ้นอายุได้13 ปี ขณะนั่งคุยกับคุณแม่อยู่นั้น ท่าน <laughs> ได้เห็นหัวเข่าทั้งสองข้างลูก บวมขึ้นมาจนผิดปกติ ลูกก็เห็นเช่นเดียวกัน <laughs> แต่ที่น่าแปลกคือ ลูกไม่มีอาการเจ็บปวดเลย คุณแม่จึงรีบนำลูกส่งโรงพยาบาล ลูกได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนานเป็นเดือน แต่แพทย์คงยังหาสาเหตุของโรคไม่พบ แล้วก็ไม่สามารถรักษาอาการใดๆได้ ขณะนั้นกำลังใจลูกไม่มีเลย กลัวความพิการจะมีขึ้น เกิดท้อแท้และหมดหวังที่จะกลับมาเดินได้เป็นปกติ ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานก็ได้คืบคลานเข้ามาทางจิตใจอย่างมากมาย ขาทั้งสองข้างของลูกเริ่มงอ แล้วก็ค่อยๆลีบลงเรื่อยๆ จนในที่สุด ลูกเดินไม่ได้จริงๆ ลูกได้แต่ร้องไห้ เห็นไหมจ๊ะว่าเรื่องกฎแห่งกรรมมันจะมาตอนไหนเราไม่รู้เลย หมอหาสาเหตุโรคไม่พบ ไม่สามารถวินิจฉัยได้ นี่แหละจ้ะนี่แหละกฎแห่งกรรมแหละ เมื่อคุณแม่เห็นว่าคุณหมอไม่สามารถรักษาลูกให้หาย ให้ดีไปกว่านี้ได้ ก็หาวิถีทาง จึงนำลูกกลับไปหาทางรักษาตัวที่บ้าน มีผู้แนะนำให้ไปหาหมอไสยศาสตร์หรือเข้าสิงร่างทรงดูบ้าง คุณแม่ทำตามคำแนะนำเหล่านั้นที่ไหนที่ว่าดี รักษาหาย คุณแม่พาไปทุกที่ทุกหนทุกแห่ง แต่เจ้ากรรมจริงๆอาการไม่ดีขึ้นเลย จนครั้งสุดท้าย ได้ไปรับการรักษากับร่างทรงร5ร่างทรงบอกว่า โรคนี้เป็นโรคกรรม พร้อมกับให้น้ำมันมาทา และให้ไปหาอาทิตย์ละ1 ครั้งเป็นเวลา2 เดือน อาการจึงเริ่มดีขึ้นจนสามารถเดินได้เป็นปกติ ลูกจะมีความเคารพนับถือร5เป็นอย่างมาก ต่อมาลูกอายุได้19 ปีได้พบรักกับทหารหนุ่มอเมริกัน ที่มาประจำการที่ประเทศไทยในสงครามเวียดนาม เราคบกันประมาณ1 ปีก็แต่งงานกัน ได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ประเทศอเมริกา มีลูกด้วยกัน2 คน หญิง1 คนชาย1 คน ลูกและสามีจะเป็นคนรักครอบครัว เราจึงนำครอบครัวและญาติพี่น้องลูกไปอยู่ที่อเมริกาด้วย วันหนึ่ง เหตุการณ์คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นกับชีวิตลูกอีกครั้ง คือ สามีไปเที่ยวงานประจำปีของชาวสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งห่างจากบ้าน25 ไมล์ จนรุ่งเช้าเขาก็ยังไม่กลับบ้าน ลูกเป็นห่วงมาก กระวนกระวายแต่ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ลูกจึงตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจ ระหว่างการรอฟังข่าวจากตำรวจนั้นทุกคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นลูกๆและญาติพี่น้อง ต่างเศร้าสลดหดหู่ใจ กลัวไปต่างๆนานา โดยเฉพาะลูกชายมีอาการมากกว่าใครๆ ทั้งเหม่อลอยไม่พูดไม่จากับใคร ลูกยิ่งเห็นเป็นอย่างนั้นก็สงสารเขาขึ้นมาจับจิตจับใจ อยากให้พ่อเขากลับมาเร็วๆและในที่สุดก็ทราบข่าวจากตำรวจว่า พบศพสามีลอยน้ำอยู่ในทะเลสาบเล็กๆแห่งหนึ่ง ตำรายังหาสาเหตุของการตายไม่พบ ลูกเสียใจมากกับเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่พลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์นี่ ส่วนลูกชายได้ทราบข่าวถึงกับช็อก ทำให้หัวอกของผู้เป็นแม่อย่างลูกแทบแตกสลาย แต่พอจะมีสติอยู่บ้างจะได้คิดว่าเราจะต้องเข้มแข็ง เมื่อลูกชายได้สติก็กลายเป็นคนเงียบขรึมขาดความเชื่อมั่นในตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ จากนั้นประมาณ5 ปีลูกจึงแต่งงานใหม่กับคนไทย เขาคือสามีคนปัจจุบัน เคยมีครอบครัวมาแล้ว มีลูกติดมาด้วย2 คน เราได้ประกอบอาชีพ ร้านอาหารไทยในอเมริกา เราสองคนมีอัธยาศัยคล้ายกันคือ ชอบทำบุญให้ทาน เราได้ชวนญาติพี่น้องสร้างวัดไทยในอเมริกาจนสำเร็จ1 วัดสาธุ แล้วก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อดูแลรักษาวัดด้วย ต่อมาคณะกรรมการได้เกิดขัดแย้งมีความไม่เข้าใจกัน จนถึงขั้นตั้งแตก แยกตัวออกมา ส่วนหนึ่งในผู้แยกตัวนั้นมีพี่สาวและน้องชายของลูกด้วย ต่อมาเขาได้ช่วยกันตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมใหม่ในนามของวัดพระธรรมกาย ในขณะนั้นสื่อต่างๆก็ประโคมข่าวที่ไม่ดีต่างๆเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายไม่เว้นแต่ละวัน ทำให้ลูกไม่ชอบวัดไปด้วย แม้ว่าพี่สาวและน้องชายได้มาเป็นกัลยาณมิตรชักชวนลูก เข้าร่วมในการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมหลายครั้ง แต่ลูกและสามีก็ได้ปฏิเสธทุกครั้ง หลังจากนั้นก็มีคนรู้จักนำเอาเทปมงคลชีวิตทั้ง38ประการชุดใหญ่มาให้ลูกและสามีฟัง เพื่อเป็นการไม่ให้เสียน้ำใจ ลูกจึงรับไว้แล้วก็ได้เปิดฟัง ลูกฟังได้บ้างไม่ได้ฟังบ้าง ส่วนใหญ่สามีของลูกจะฟังเสียมากกว่า แล้วเขาก็มาพูดกับลูกว่า หลวงพ่อทัตตะท่านเทศดีนะ รู้สึกชอบท่านจังเลย ไม่น่าจะเป็นเหมือนสื่อที่ออกมาเลยนะ ส่วนในใจลึกๆลูกก็ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรนักเพราะคิดว่า จะไม่ไปเกี่ยวข้องกับวัดนี้เลย วันหนึ่งลูกเองก็ต้องแปลกใจ เมื่อลูกชายจะเกิดกับอดีตสามีชาวอเมริกัน มาขอลาบวช ลูกถึงกับตกตะลึง เกิดความปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง จน พูดไม่ออกบอกไม่ถูก น้ำตาเอ่อล้นไหลออกมา เพราะไม่เคยคิดว่า จะมีวันนี้สำหรับเขา ลูกคิดว่าคงไม่มีวันเห็นชายผ้าเหลืองลูกชายคนนี้อย่างแน่นอน แต่ความคิดของลูกนั้นยังไม่ถึงจิตใจของเขาเลย จึงถามลูกชายว่า แล้วบวชวัดไหนล่ะลูก ลูกชายบอกว่าลูกชาย
วัดพระธรรมกาย
ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกาย ลูกถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ แล้วก็คิดในใจว่า ก็ดีใจมากนะที่หนูจะบวช แต่ทำไมต้องมาบวชวัดนี้ด้วยนะ แต่ลูกอนุญาตให้ลูกชายบวช แล้วก็สืบทราบมาว่าก่อนหน้าที่ลูกชายจะมาขอบวช ได้มีกัลยาณมิตรชักชวนลูกชายเป็นนั่งปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ เขานั่งธรรมะดีมาก และได้ขอบวชเป็นสามเณรแก้วคนแรก เมื่อลูกได้เข้าไปร่วมงานบวชของลูกชาย ลูกรู้สึกตื่นเต้นดีใจตลอดเวลาที่จะได้เห็นผ้ากาสาวพัสที่ลูกชายได้นุ่งห่ม ลูกประทับใจทุกอย่างในงานบวช แต่ในใจลึกๆก็ยังต่อต้าน ต่อมาน้องชายได้พยายามมาเป็นกัลยาณมิตรให้ติดจานดาวธรรม ลูกก็ปฏิเสธทุกครั้ง ดื้ออย่างเลย จนน้องชายคงจะเบื่อ เลยหายเงียบไป แต่ด้วยความที่ลูกเป็นคนรักพี่รักน้อง ก็เลยอยากให้เขามีความรู้สึกที่ดีต่อลูกเหลือเอาไว้บ้าง จึงคิดว่า เราติดจานดาวธรรมก่อนเถอะ ติดแล้วถ้าไม่ดีจะเอาออกเมื่อไหร่ก็ได้นี่ เมื่อคิดเช่นนั้นก็เลยโทรศัพท์กลิ้งมาบอกน้องชายว่า ถ้าจะติดจานดาวธรรมก็มาติดได้เลยนะ น้องชายดีใจมาก ได้ช่างเอามาติดทันทีเหมือนกัน จานดาวธรรมถูกติดอยู่ประมาณ3 เดือน ติดตั้ง โดยที่ลูกและสามีไม่ได้ดู จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ลูกและสามีก็ได้มาเปิดดูดาวธรรม เราทั้งสองได้มีความมั่นใจและดีใจว่า ยังมีผู้ที่รักและห่วงใยพระพุทธศาสนา พร้อมที่จะเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องและเผยแผ่พระพุทธศาสนา อย่าง คุณครูไม่ใหญ่ และหมู่คณะนี้อยู่จ้า ลูกและสามีจึงขอร่วมทางในการสร้างบารมีกับหมู่คณะอย่างเต็มที่เต็มกำลังนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ลูกและสามีได้สั่งติดจานเพิ่มขึ้นอีก2 ดวง และยังติดให้ญาติพี่น้องรวมทั้งเพื่อนๆที่อเมริกาอีก4 ดวง ให้ญาติที่เมืองไทยอีก5 ดวง โดยเฉพาะคุณแม่ของสามีขณะนี้ ท่านกำลังป่วยด้วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง เป็นอัมพาตครึ่งตัว เส้นเลือดในสมองตีบจึงได้ติดจานดาวธรรมให้ท่านดูด้วย ลูกและสามีจะช่วยกันขยายจานโดยมีเป้าในใจถึง สันนิษฐานสิ
1,000 จาน
1,000 จานถูกต้องจ้ะ ขณะนี้เริ่มขยายได้กว่า20ดวงแล้วค่ะก็ขาดอีกนิดเดียวนะลูกนะ คำถามคุณพ่อของลูกป่วยเป็นอัมพาตนานกว่า10 ปี จึงเสียชีวิต เป็นกรรมอะไรคะ ขณะนี้อยู่ที่ไหน บุญที่พี่สาวคนโตสร้างพระจารึกชื่อท่านและบุญเสาแก้วที่ไปให้ท่านท่านได้รับหรือไม่อย่างไรคะ บุพกรรมใดของแม่และลูกทำให้ลูกคลอดบนรถสามล้อ เป็นเหตุบังเอิญหรือมีสาเหตุอื่นคะ และจะมีผลกับชีวิตลูกหรือไม่คะ บุพกรรมใดเมื่อลูกอายุได้13 ปีขาทั้งสองข้างจึงลีบ งอจนเดินไม่ได้ แต่ก็หายในเวลาต่อมา เกี่ยวกับอานุภาพของร่างทรงร5ช่วยหรือไม่คะ และร่างทรงมีร5จริงหรือไม่อย่างไรคะ 4 บุพกรรมใดสามีชาวอเมริกันถึงอายุสั้น เสียชีวิตด้วยสาเหตุใด ตายแล้วไปไหน ลูกที่บุญไปให้ได้รับหรือไม่อย่างไรคะ ลูกชายคนโตของลูกที่เกิดกับสามีชาวอเมริกัน เขาสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ จึงได้คิดบวชอย่างที่ลูกไม่คาดคิดมาก่อน ลูกยายคุณแม่ซึ่งแก่มากแล้ว ท่านได้ดูจานดาวธรรม แต่น้องสาวบางคนถอดปลั๊กออก ทำอย่างนี้บาปหรือไม่คะ ลูกควรทำอย่างไร มีวิธีแก้ไขอย่างไรคะ บุพกรรมใดที่ทำให้น้องๆไม่เคารพและเกรงใจลูกเท่าที่ควร ข้อที่7บุพกรรมใดคุณแม่ของสามีคนปัจจุบันจึงป่วยด้วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง เป็นอัมพาตครึ่งตัวและเส้นเลือดในสมองตีบ จะมีทางรักษาหายหรือไม่อย่างไรคะ ต้องทำบุญอย่างไรถึงแรงพอที่จะช่วยท่านได้คะ ข้อที่8โดยบุญอะไรครับพี่สาวคนโตและน้องชายคนที่3ถึงมาเป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกและสามีโดยตลอด เขาสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ ข้อ9ลูกชายทั้งสองสามีคนปัจจุบันที่เกิดกับภรรยาคนเก่า ก็ได้มีความศรัทธาบวชเป็นพระธรรมทายาทด้วย เขาสร้างบารมีมาอย่างไรคะ ข้อ10บุพกรรมใดทำให้ลูกและสามีคนปัจจุบัน มาพบกับหมู่คณะช้า และกว่าจะเข้าใจหมู่คณะก็ต้องใช้เวลานานเป็นกรรมใดคะ เราทั้งสองสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ ข้อ11ลูกและครอบครัวจะได้ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษไหมคะ ต้องทำบุญอย่างไรถึงจะได้ไปดั่งใจปรารถนาคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ พ่อของลูกเป็นอัมพาตนานกว่า10 ปี เพราะพ่อมีกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นประจำ ทั้งอดีตและปัจจุบันมาร่วมกันส่งผล ทรมานสัตว์มั่งฆ่าสัตว์มนุษย์มั่งอะไรเนี่ย พอตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาอยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวา แถวศาลเจ้าแห่งหนึ่ง ตามความเชื่อของตัว คือจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่ขอให้ศึกษาให้ดี ให้มีความรู้ที่สมบูรณ์ ประกอบด้วยเหตุและผล ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทั้งบุญองค์พระและเสาแก้ว ทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นในระดับหนึ่ง คือหนุ่มขึ้นนิดหน่อย มีเสื้อมีผ้ามีอาหารทิพย์ แต่ยังไม่มาก เพราะทำบุญอุทิศไปให้ท่านยังไม่มากพอ ต้องทำบุญอุทิศไปให้ท่านอีกนะจ๊ะให้เยอะๆท่านให้กำเนิดเรามาก็ต้องทำบุญไปให้ท่านเยอะๆลูกคลอดบนรถสามล้อ เพราะวจีกรรมแน่ดีคือ ในชาติหนึ่งลูกนะชอบไปล้อแกล้งน้องสาวตัวเองบ่อยๆเป็นลูกคนขับรถลากแต่เอามาทิ้งไว้ ไม่ใช่ลูกแม่ แกล้งล้ออย่างนี้บ่อยๆก็ทำให้น้องสาวไม่สบายใจเรื่อยๆซึ่งก็ไม่ได้เป็นกรรมหนักอะไรจึงไม่มีผลต่อชีวิตของลูกนอกจากลูกเกิดความรู้สึกว่า ลูกเกิดมาแปลกกว่าคนอื่นเท่านั้น เมื่อลูกอายุได้13 ปีขาลีบงอ จนเดินไม่ได้แต่หายในเวลาต่อมา เนี่ยหมอหาสาเหตุไปเจอเพราะกรรมมันบัง ไม่ใช่ว่าหมอไม่เก่ง เพราะกรรมในอดีตชาติชาติหนึ่งเป็นคนมีฐานะมีข้าทาส ในเรือนมาก ได้เคยทำโทษทาสที่ชอบหนีไปเที่ยว ไม่ทำงานให้เต็มที่บ้าง โดยสั่งให้ล่ามโซ่ตรวนที่ขาไว้ กับหลักเสาเรือนไม่ให้เดินไปไหน เวลาจำ ได้ทำดังนี้หลายครั้งและหลายคน แต่ก็ไม่ได้ล่ามนานหรอกนะ เช่นล่ามบางคน3 วันบ้าง5 วันบ้าง7 วันบ้าง กรรมเหล่านี้มารวมกันส่งผลให้ลูกขาลีบงอ พอกลำคลายก็หายได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับร่างทรงรอห้า ร่างทรงนั้นไม่มีรอห้า เป็นการแอบอ้างเพื่อการทำมาหากินเท่านั้น ท่านอยู่บนสวรรค์มีความสุขสบายมากและก็ไม่เคยมาเข้าร่างทรงมนุษย์ คนใดในโลกเลย สามีชาวอเมริกันอายุสั้น เพราะกรรมในอดีตและปัจจุบันได้เป็นทหาร แล้วก็ได้ฆ่าข้าศึกตายเป็นจำนวนมากจมน้ำตายเพราะเมาแล้วก็ตกน้ำตายแล้วก็วนเวียนอยู่7 วันหาทางกลับบ้านไม่เจอ แล้วเจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปยมโลกขุมห้ามีกรรมฆ่าสัตว์ มีกรรมฆ่าคนและดื่มสุราเป็นหลัก กำลังถูกเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อน ทุกข์ทรมานมากได้รับบุญที่อุทิศไปให้แต่ยังไม่พ้นกรรม ต้องทำบุญอุทิศไปให้มากๆแล้วก็บ่อยๆนะจ๊ะ ลูกชายตรงลูกที่เกิดจากสามีอเมริกันก็ได้คิดอยากบวชเองโดยลูกไม่คาดคิดมาก่อนนั้น เพราะบุญที่เคยทำกับหมู่คณะแบบกองเสบียงมาในอดีต คุณแม่ของลูกแก่แล้วลูกอยากให้ท่านดูจานดาวธรรมจึงได้ติดจานดาวธรรมให้ท่าน เพื่อท่านใจวนเวียนอยู่กับธรรมะ <laughs> แต่มีน้องสาวบางคนดึงปลั๊กออกนั้นเป็นเพราะน้องสาวยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องวัดเหมือนลูกตอนแรกยังแอนตี้วัดอยู่ ลูกตั้งใจเย็นๆคุยกับเขาดีๆค่อยๆเหตุผล สักวันหนึ่งเขาคงเข้าใจและยอมคุณแม่ท่านได้ดูและฟังธรรมในบั้นปลายของชีวิตเพื่อเป็นหนทางสว่างให้กับท่านที่จะเดินทางไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้จ้า ที่น้องๆไม่ค่อยเคารพลูกเพราะลูกในอดีตทำทานมาด้วยความไม่เคารพ คุณแม่สามีในปัจจุบันเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูงเป็นอัมพาตครึ่งตัวเส้นเลือดในสมองตีบเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งในอดีตและปัจจุบันมาส่งผล จะแก้ไขท่านทำบุญทุกบุญให้มากๆทั้งทานศีลภาวนา และปล่อยสัตว์ปล่อยปลาบ่อยๆแล้วที่บุญกุศลไม่ยังสัตว์ที่ท่านไปเบียดเบียนเขาไว้หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายถ้าตายก็ไปดี พี่สาวคนโตและน้องชายคนที่สามที่สร้างบารมีกับหมู่คณะมานานแล้วหลายชาติแบบกองเสบียง แต่ชาติก่อนก็เคยเป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกและสามีมาบุญเก่าจึงตามส่งผล เมื่อมาเจอกันอีกก็มาเป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกและสามีอีก ลูกชายทั้งสองของสามีที่เกิดจากภรรยาเก่าก็เคยเป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาเช่นเดียวกัน จึงมีศรัทธาบวชเป็นพระธรรมทายาทด้วย ลูกและสามีมาพบหมู่คณะในชาตินี้ช้าเพราะเคยกระทบกระทั่งกันในหมู่คณะ จึงได้ออกจากหมู่คณะไประยะหนึ่ง ต่อมาภายหลังคิดได้ว่า เรื่องสร้างบารมีเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตจึงได้หวนคืนกลับมาสร้างบารมีใหม่ ดังนั้นชาตินี้กว่าจะเข้าใจหมู่คณะได้จึงต้องใช้เวลานาน ลูกและสามีเป็นกองเสบียงหมู่คณะมานานแล้วจ้า ลูกและครอบครัว จะต้องทำบุญทุกบุญอย่างเต็มกำลังจนตลอดชีวิตและอธิษฐานจิตอย่างแน่วแน่ว่าขอตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยทำอย่างนี้สม่ำเสมอก็จะสมปรารถนาได้